หลักจิตวิทยานะครับที่ทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากขึ้น ผมอยากให้คุณรู้จักคำคำนี้ครับ
สนับสนุนโดย Passion Plus อารมณ์ดี ผิวดี จบที่ Passion Plus
Laughter effect laughter แปลว่าหัวเราะนะครับ หมายความว่าอะไร มันมีงานวิจัยอยู่อันหนึ่งเขาให้คนขึ้นไปบนรถไฟนะครับ แล้วก็อยู่ดีก็หัวเราะกัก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 ออกมา คนก็เริ่มงง สักพักอาจจะมีหน้าม้าอีกคนสองคนมาหัวเราะตามกัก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 เชื่อไหมอีกสักพักคนทั้งขบวนรถไฟหัวเราะตามกันโดยไร้เหตุผล เขาเลยสรุปว่าไองานวิจัยครั้งนี้นะฮะคือเสียงหัวเราะหรืออารมณ์ดีเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดไปหาคนรอบข้างเราได้ นะฮะลองไปดูใน YouTube ก็ได้มีเยอะ คราวนี้ทำยังไงล่ะสำหรับเรา ดังนั้นคุณต้องเป็นคนที่มี energy หรือค่อนข้างแบบพลังบวกทางด้านนี้นะครับ ดังนั้นเวลาเจอคนปุ๊บยิ้มไว้ก่อนนะครับ หรือว่าพอเขาถามอะไรมาปุ๊บก็ตอบด้วยรอยยิ้มแล้วก็มีเสียงหัวเราะเจือปนนะครับ เป็นคนที่มองโลกแบบมีอารมณ์ขันง่าย ๆ บ้างอะไรบ้าง แล้วคนรอบข้างจะติดเราอย่างประหลาด เพราะเรารู้สึกว่าอยู่กับคนแบบนี้แล้วทำไมอารมณ์เราดีขึ้น เพราะว่ามาจากเอฟเฟกต์ตัวนี้นะลองเอาไปใช้ทิปแบบนี้ยังมีอีกเพียบเลยนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ในพวกหลักพวกนี้นะฮะลองเรียนคอร์สชื่อคัมภีร์เสน่ห์ Flirting Bible ของ Club Gig ดูสักหนึ่งรอบ การันตีเดี๋ยวผู้คนรอบข้างจะหลงรักคุณโดยไม่รู้ตัว ทักเข้ามาได้ครับสำหรับคนที่ดูอยู่ใน TikTok กดมาที่โปรไฟล์ผมได้เลย